สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับอ่ะคลิปนี้เจอกันกับผมในรูปแบบของการเดินไปคุยไปสักหน่อย ผมก็เดินมาเลาะน้ำนา <laughs> ถ้าไม่ใช่คนอีสานนี่คงจะไม่รู้ศัพท์คำนี้ใช่ไหมครับอ่ะเดินในบริเวณตรงนี้แหละครับให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนดีกว่าอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับหน้าผมเนี่ย แอปก็เอาไม่อยู่นะครับครีมก็คงจะเอาไม่อยู่เหมือนกัน ฝนตกมาทั้งวันทั้งคืนล่ะมันก็เลยทำให้เราไม่ได้เจอกันในเมื่อคืนนะครับหวังว่าคืนนี้เราคงจะได้คุยกันยาวๆในรูปแบบของไลฟ์สดแต่เดี๋ยววันนี้นะครับมาคุยกันในส่วนของเกมการแข่งขันในเมื่อคืนนี้เสร็จสิ้นกันไปนะครับสำหรับ MotoGP สนาม สิบสอง นะฮะมิซาโนในอิตาลี ในอิตาลีตอนนี้นักแข่งก็คงจะ พักผ่อนนะครับมันอยู่ในช่วงของดึกดื่นเที่ยงคืนกันหลังจากนั้นตื่นมาพวกเขาก็จะต้องมาทำภารกิจสำคัญก็คือการทดสอบรถซึ่งนะครับทางทุกค่ายทุกทีมนะครับก็จะเข็นเอารถใหม่ก็คือรถในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นเวอร์ชันต้นแบบเนี่ยนะครับนำมา ให้นักแข่งได้ลองนะครับมาดูทิศทางความเป็นไปของแต่ละค่ายกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวนะครับเราคงจะหยิบยกเรื่องราวของตรงนั้นมาคุยกันในไลฟ์สดถ้าเกิดว่าน้องฝนไม่เป็นอุปสรรคอีกกันเนาะ เมื่อคืนนี้กลายเป็นความสำเร็จของฮอย Martin กับการชนะเบิ้ลฮะ ชนะเบิ้ลก็คือ sprint Martin ก็ชนะไปแล้วแล้วก็ main race ก็มาชนะอีกซึ่งนี่คือครั้งที่สองที่เขาทำได้ Pecco นั้นชนะเบิ้ลไปสามสนามฮะก็คือตั้งแต่สนามแรกที่มูเจโลในอิตาลีแล้วก็ ที่ <coughs> ออสเตรียนะครับเรดบูลริงแต่ Martin นั้นมาชนะได้ที่เยอรมนีครับแซกเซนริงแล้วก็มาที่นี่นะครับมิซาโนในอิตาลี คะแนนตอนนี้ก็ออกมานะครับกลายเป็น Pecco เนี่ยถูกไล่จี้เข้ามาสามสิบ สามสิบห้า สามสิบหกแต้มประมาณนั้น ในขณะที่มาโกเบเชกี้ก็เรียกว่าขยับเข้ามาหน่อยนึงนะครับขยับ ห่างจาก Pecco ประมาณหกสิบห้าแต้ม ก็คือปกติมันไม่มันมันจะไม่ค่อยมีแบบนี้นะฮะว่า รอบ sprint เนี่ยสามคนบนโพเดียม เป็นยังไงรอบ main race ก็ยังคงเหมือนเดิมอันดับเดิมไม่มีเปลี่ยน รอบ sprint นั้นนะครับ Pecco เข้าที่สาม main race ก็เข้าที่สาม วันเสาร์นะครับเบเจกี้มาสองวันอาทิตย์ก็มาสอง Martin ก็ชนะเบิ้ลเห็นไหมครับก็เป็นเป็นอะไรที่เรียกว่าทำให้ Ducati นะครับ <coughs> ก็คงจะต้องแบบว่า มามองดูว่าจากนี้ไปนะครับรูปแบบการต่อสู้เนี่ยนะครับเขาพวกเขาจะวางแผนพวกเขาจะอะไรกันบ้างกับการต่อสู้ของ Ducati ทั้งสามคนซึ่งมาจากสามทีมซึ่งผมมองว่านี่แหละครับมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกไม่น่าเบื่อไงฮะ คือถ้าเกิดว่ามันแบเบอร์มันอะไรอยู่แบบนี้หมายถึงว่ามาจากทีมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คืออาจจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งแต่นี่เราได้เห็นนะครับทั้งทีมหลักทีมรองทีมอิสระเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้ที่จะแย่งกันได้ในแบบนี้มันก็โอเคนะ แล้วก็ดูเหมือนว่านะครับคะแนนสะสมในอันดับที่ สี่ถึงแปดเนี่ยผมว่ามันจะสูสีกว่านะ อย่างแบดบินเดอร์เนี่ยตามมาคันที่สี่ก็คือห่างจากหัวแถวอยู่เยอะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบแต้ม อันดับที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยห้าอันดับเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะคู่คี่กันอยู่ยังไม่รู้ว่าจะออกไปที่ใครกันแน่นะฮะตั้งแต่แบรดบินเดอร์ตั้งแต่เอสปาการโรตั้งแต่ซาโก้ลูก้ามารินีแล้วก็ มาร์ควิญญาเลสเหล่านี้นะครับก็จะมีคะแนนอยู่ประมาณร้อยต้นๆนะครับร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบใกล้เรียงกันไปประมาณนั้นก็ถือว่าได้ลุ้นกันอยู่นะฮะ ในเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่เรียกว่า <coughs> จบสิ้นกันไปเนี่ยนะครับเสร็จสิ้นกันไปผลงานของแต่ละค่ายแต่ละทีมเป็นยังไงในมุมมองส่วนตัวของผมรวบรัดตัดตอนมาฝากนะครับเดี๋ยวเราจะไล่เอาเป็นทีมที่เรียกว่า อาจจะไม่ใช่หัวแถวนะครับไล่จากล่างๆขึ้นมาบนก่อนดีกว่าเออทำให้มันแปลกดีเนาะ ฮอนด้านะครับโอ้โหฮอนด้านี่มาร์คมาร์เกสเนี่ยจบอันดับที่เจ็ด น้ำตาจะไหลเลยใช่ไหมครับเป็นอันดับที่น่าพออกพอใจมากสำหรับแฟนๆ เอ็ม เอ็ม เก้าสิบสาม และก็แฟนๆ Honda ซึ่งนะครับไม่คิดว่านะฮะจะสามารถที่จะทำผลงานได้ดีขนาดนี้เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นผลการซ้อมไม่ว่าจะเป็นสภาพรถทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเราคงจะพอเข้าใจได้ว่า มาร์กก็คงจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ คงจะไม่ง่ายนะครับที่ที่จะหลุดเข้ามาได้ในแบบนี้แต่นะครับพอถึงการแข่งขันจริงๆมาร์กก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเขาเองก็ยังคงมีเขี้ยวเล็บและที่สำคัญในสนามนี้แซงกันยากแต่มาร์กก็มีช็อตนะครับที่สามารถจะเอาตัวรอดได้จากตรงนั้นนั่นก็คือเป็นในเรื่องของประสบการณ์นะฮะ ประสบการณ์ที่สูงแล้วก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องของฝีไม้ลายมือโอเคละฮะมันอาจจะหายไปกับรถกับอะไรไปบ้างในบางส่วนที่ไม่สามารถทำได้เต็มที่เนี่ยแต่นะครับเขาก็ยังมีของดีในตัวอยู่เออนะไม่ไม่ใช่ว่าแขวนหลวงพ่อวัดไหนนะ <laughs> นะครับสุดท้ายก็คว้า พี เจ็ด มาได้ ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดนะครับใน Honda ในเมื่อวานนี้เพราะว่าอย่างนาคากามิอย่างเงี้ยนะครับคนที่น่าจะฟิตที่สุดก็นู่นนะครับอันดับที่ สิบแปด สิบเก้า ไปนู่นครับ แต่คะแนนสะสมของนาคากามิยังคงนำอยู่นะครับใน Honda นะ เพราะว่านาคากามินั้นลงแข่งขันทุกสนามไง แต่คนอื่นๆเขารู้สึกว่าอ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายไงครับ ในส่วนของจอห์นเมียก็ล้มอยู่แล้วครับล้มนะฮะโอ้โหพี่แกจะล้มทุกสนามเลยหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาปลอบใจดี มันก็เหมือนประมาณที่เราเคยคุยกันแล้วฮะว่าคล้ายๆว่าใจอะไรต่างๆมันคงไปกันหมดแล้วนะครับขับไปก็ล้มขับไปก็ล้มล้มแทบแทบจะเยอะที่สุดแล้วมั้งในตอนนี้นะฮะ ทีนี้มาที่ยามาฮ่านะครับยามาฮ่าในเมื่อวานแฟบก็เท่าทุนนะ ออกสตาร์ทคันที่สิบสามใช่ไหมฮะก็จบอันดับที่สิบสามเหมือนเดิมแฟรงกี้มาคันที่สิบห้า คะแนนสะสมของ แฟบกับแฟรงกี้นั้นก็อยู่ที่เดิมครับก็คืออันดับที่สิบเอ็ด สิบสองยามาฮ่าไม่ติดใน top สิบเลยนะฮะ แฟบมาคันมาอันดับที่สิบเอ็ดแฟรงกี้มาอันดับที่ สิบสอง แล้วคะแนนมันคู่ขี้สูสีกันมาไม่ถือว่าห่างกันเยอะนะครับ มันไม่เหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านๆมา ถือว่ายามาฮ่าตอนนี้ก็คือคือขาลงทั้งคู่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเรายังมองว่าโอเคนะครับ คือแฟรงกี้เมื่อไหร่จะเข็นขึ้นมาได้ แต่ในตอนนี้ก็คืออาทั้งแฟรงกี้แล้วก็ทั้งแฟบเนี่ยเข็นกันไม่ขึ้นกันทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่สามารถที่จะไล่แซงกันไปได้นะครับ มาในส่วนของ เค ที เอ็ม ครับ เค ที เอ็ม นั้นโอ้โหก็คือคงจะเป็น Talk of the Town ในระดับหนึ่ง เพราะว่าการมาถึงของ test rider ดานี่เปโดรซาลง wild card ไป สอง สนาม แต่คะแนนสะสมของพี่จิ๋วแกนั้นดีงามกว่านะครับ นักแข่ง full-time นี่หลายคนเลยทีเดียว จบอันดับ สี่ สอง ครั้งเลยนะครับ ก็คือวันเสาร์ก็ สี่ นะครับ main race ในวันอาทิตย์ก็อันดับที่ สี่ ตามจริงมีโอกาสได้ลุ้นโพเดียมด้วยซ้ำนั่นแหละนะ คืออาจจะเปิดทางให้แบรดนะครับเพราะแบรดเป็นเป็นนักแข่ง full-time ไงแต่พอเปิดทางให้แบรดแบรดก็ไปวิจัยกรวดซะอย่างนั้นนะครับ ในไม่กี่รอบต่อมาเนี่ยก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งรวมทั้งแจ็คมิลเลอร์นะครับที่เหมือนจะมีประเด็นอะไรกับมิเคเลเพียโรในช่วงแรกๆนะครับเออเข้าไปต่อว่าเข้าไปอะไรกันอยู่ แต่ไม่มีอะไรที่จะเกินเลยไปกว่านั้นนะฮะไม่ได้แบบว่าลงไม้ลงมืออะไรกัน แจ็คก็ถือว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าจะบ้งบ้งไปหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดของเจ้าตัวหรือ มาจากคนอื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็คือหลังๆเราจะได้เห็น จุดเด่นของแจ็คหายไปเรื่องของการออกตัวนะครับ เรื่องของการยืนระยะเรื่องของตรงนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เหมือนกันเนาะ อาทีนี้มาที่อาพิเลียครับอาพิเลียในเมื่อวานก็เป็นถือว่าเป็น home race ของพวกเขานะก็มีผลงานที่ทั้ง ดีแล้วก็ทั้งน่าผิดหวัง เอาที่น่าผิดหวังก็คือคงจะเป็นพี่ใหญ่ของทีมนะครับอาเรสเอสปาการโรหมายเลข สี่สิบเอ็ด เจ้าตัวนั้นจบแค่อันดับที่ สิบสอง ไม่ติดใน top สิบ เลยนะครับ ในขณะที่มาร์ค วิญาเลสนั้นทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ สามารถที่จะต่อสู้เพื่อ top ห้า top หก กันได้อยู่ แต่นะครับที่เรียกว่า จะต้องปรบมือให้จริงๆนะครับสำหรับอาพิเลียในเมื่อวานนี้นั่นก็คือหมายเลข ยี่สิบห้า ราอูล เฟอร์นันเดส นี่คืออันดับที่ดีที่สุดของเขาในการเป็นนักแข่ง MotoGP รู้สึกว่า สอง สนามมาเนี่ยจะเริ่มนะครับ จะเริ่ม เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเหมือนจะปรับเนื้อปรับตัวกับรถได้หรือเปล่า ความมั่นใจเริ่มจะมาอะไรไหมนะครับสำหรับนักแข่งชาวสเปนคนนี้นะครับ อันนี้เขาก็สามารถจบในอันดับที่ แปด ไปได้ มีโอกาสได้ต่อสู้ได้ battle กับนักแข่งหลายๆคนนะครับ รวมทั้งมาร์คมาร์เกซกันด้วย น่าจะสร้างความมั่นใจในระดับหนึ่งให้กับเจ้าตัวเหมือนกันนะฮะอาทีนี้นะครับแล้วก็มาที่ในส่วนของทาง Ducati ซึ่งมีหลายทีมเนี่ย ในเมื่อวานก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งในวันเสาร์แล้วก็ในวันอาทิตย์ Italian boy ก็นะครับต้องจำยอมรับสภาพไปละเมื่อวานอาจจะไม่ฟิตเต็มร้อยทั้งคู่ อย่างมาโกเบเจกี้ก็มีอาการเจ็บมือตั้งแต่ การอุบัติเหตุนะครับในสนามก่อนหน้านู้นนะครับที่คาตาลุญญาส่วนเปโก้ก็ตามที่เห็นนั่นแหละนะครับก็ยังโดนกระเพกกระเพกกระเพกอยู่แต่นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับในความใจสู้ของทั้งคู่โดยเฉพาะฟรานเชโกบัญญาย่าเนี่ยสามารถที่จะ ยึดโพเดียมอันดับที่สามเอาไว้ได้นะครับแม้ว่าจะต้านมาโก้ไม่อยู่นะครับแต่ก็ยังต้านดานี่เปโดซ่าได้และทำให้ช่องว่างคะแนนก็ไม่ถือว่านะครับเข้าใกล้ มากมายนักตอนตอนตามจริงเนี่ยผมคาดการณ์ว่าอาการบาดเจ็บของเปโก้เนี่ยนะครับเขาน่าจะยืนระยะลำบากเขาน่าจะล่วงไปมากกว่านี้ไหม แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็กัดฟันเต็มที่นะครับสังเกตดูว่าพอแข่งเสร็จเนี่ยแทบจะลุกออกจากรถไม่ไหวกันเลยทีเดียว นะเพราะว่ามันมันก็หนักหนาสาหัสนะครับยี่สิบเจ็ดรอบที่ลงแข่งขันไปเนี่ยถ้า sprint เนี่ยยังยังยังพอเข้าใจได้ใช่ไหมฮะเปโก้ก็ ทำดีที่สุดนะครับไม่มีอะไรที่จะผิดพลาดเกินกว่าการบาดเจ็บความไม่ฟิตของเจ้าตัวนั่นแหละผมผมมองแบบนั้นนะฮะเรื่องของอัตราเร่งในการออกจากโค้งก็ยังคงทำได้ดีนะครับ การเข้าโค้งที่อาจจะติดติดขัดขัดในช่วงแรกพอมาการแข่งขันจริงก็ดูเนียนขึ้นเยอะนะฮะแต่ก็ต้านต้านเจ้าเบสไม่ไหวแต่เจ้าเบสก็เจ็บมืออยู่เหมือนเหมือนเหมือนกันนะฮะเจ็บมืออยู่ แต่คนที่สมบูรณ์ perfect ที่สุดคงเป็นฮอเฮ Martin ผู้ชนะเพราะว่าโอเคล่ะเขาก็ได้เปรียบทุกสิ่งอย่างนะครับร่างกายพร้อมกว่าสองคันที่อยู่ข้างหลังแล้วก็ออกสตาร์ทไม่มีข้อผิดพลาดนะครับแม้ว่าจะถูกเพโก้เนี่ยนะครับกดดันในช่วงแรกได้ได้หวาดเสียวกันเนี่ยหลายช็อตอยู่เหมือนกัน แต่นะครับก็ได้ประโยชน์จากการที่ เปโก้กับเบเชกี้เนี่ยนะครับ battle กันพอ battle กันปุ๊บเนี่ยคนที่วิ่งอยู่คนเดียวข้างหน้าอย่าง Martin ก็ได้เปรียบเพราะว่าเวลามันก็จะหายไปนะครับยิ่งมาสัมผัสยิ่งมาใกล้กันเท่าไหร่เนี่ย เรียกว่าเวลามันก็จะช้าลงใช่ไหมหมายถึงว่าคันที่สองคันที่สามเนี่ย Martin ก็เลยได้ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับแล้วก็ฉีกหนีไปในที่สุดนะฮะสุดท้ายก็ตอนนี้คะแนนก็เลยพุ่งขึ้นมาเหลือประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก แต้มซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้ห่างกันเยอะหรอกนะฮะเพราะว่าเหลือการแข่งขันอีกตั้งแปดสนามตอนนี้เสร็จสิ้นไปทั้งหมดสิบสองสนามนะครับสนามต่อไปจะมาในวันที่ ไม่ใช่มาในสองสัปดาห์ข้างหน้า คราวนี้จะไปแข่งขันกันที่อินเดียบันเทิงแหละฮะคราวนี้เออนะเพราะว่า นี่คือสนามใหม่สำหรับทุกคน นักแข่งไม่มีใครนะครับที่เรียกว่าจะมีประสบการณ์จากตรงนี้เนี่ยแต่นั้นทุกคนเนี่ยเริ่มจากศูนย์กันไปหมดเลย มันจะเป็นยังไงฮะกับกับที่นี่นะครับเพราะว่าพอสองสัปดาห์ข้างหน้าจะเข้าสู่อินเดียเนี่ยมันก็จะมาในโซนของเอเชียแล้วใช่ไหมครับก็จะเป็นญี่ปุ่นเป็นอินโดเป็น มาเลเซียเป็นไทยเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็รอดูนะครับว่าจะจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงกันหรือเปล่านะครับกับเกมการแข่งขันในตอนนี้นะฮะที่สำคัญก็คือนักแข่งตอนนี้ต้องพักผ่อนเต็มที่นะครับเพื่อที่จะฟิตร่างกายนะครับในเวลาในบ้านเราเนี่ยก็ประมาณสักช่วงค่ำๆเย็นๆเนี่ยเขาก็จะลงสนามกัน ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทาง Official หลักเขาจะใจดีถ่ายทอดสดให้ดูไหมแต่ทุกทีก็จะเป็นอย่างนี้เขาจะถ่ายทอดเป็นบางช่วงไม่ได้ถ่ายทอดมาเต็มครับ ถ่ายทอดออกมาเป็นบางช่วงตัดออกมาหรือก็อาจจะมีเวลามีอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นใน YouTube บางช่องนะครับเขาก็อาจจะทำเป็นตัวเลขเวลาออกมาให้เราดูอ่ะแต่ยังไงเสียนะครับก็คืนนี้คิดว่าก็คงจะได้ ข้อสรุปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับรถในเวอร์ชั่นใหม่ของแต่ละค่ายนะว่ามันจะเป็นไปอย่างไรกันบ้างสำหรับการที่เอารถต้นแบบนี้ออกมาให้นักแข่งเนี่ยได้ทดสอบทดลองกันนักแข่งที่ล้มไปดูเหมือนว่าก็ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรนะครับก็มีมีหลายคนที่ล้มจากการแข่งขันเนี่ยอย่างจอห์นเมียอย่างโปสปาการโรอย่างนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งล้มตั้งแต่รอบการฝึกซ้อมเนี่ยไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับน่าจะลงทดสอบลง test รถกันได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ โมโต ทู นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องก้องสมเกียรติจันทราครับออกสตาร์ทคันที่สิบเอ็ดจบอันดับที่ อันดับที่หกได้ เอ๊ะก้องจบหกหรือเจ็ดนะฮะ น่าจะเป็นอันดับหกหรือเปล่าครับอ่าขออภัยถ้าผมจะจำผิดนะครับผมว่าอันดับหกนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขตอนตัดต่อแล้วกันก็ก้องสมเกียรตินะครับ ในสุดสัปดาห์นี้อาจจะเริ่มต้นมาได้อย่างทุลักทุเลรวมทั้งเพื่อนร่วมทีมไอโอกุระ เพราะว่าการฝึกซ้อมอะไรต่างๆรู้สึกว่าเหมือนพอเจอสนามที่เรียกว่ามันมีโค้งมีอะไรเยอะๆแบบนี้เนี่ยเหมือนจะเหนื่อยหน่อยนะครับทั้งคู่แต่พอถึงเรื่องการแข่งขันจริงเนี่ย ก็ทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับไอโอกุระนั้นผลงานก็ตัวเลขเวลานั้นอาจจะออกมาดีกว่าก้องสมเกียรตินะครับแล้วออกสตาร์ทหลังกล้องด้วยนะฮะแต่ก็ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้นะฮะทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่า มาในสนามที่มันไม่โอเคเนี่ยแต่ยังสามารถต่อสู้เพื่อ ติดในสิบคันแรกได้ในแบบนี้เนี่ยผมก็ชื่นชมเพราะตอนแรกก็คิดว่ากล้องเนี่ยโอเคนะครับเอา top สิบได้นี่คือแจ่มสุดแล้วล่ะที่เหลือจากนั้นไปมันก็เป็นกำไรแต่นะครับมาในจากสิบเอ็ดแล้วก็เข้าอันดับที่หกได้เนี่ยก็คือกำไร ท่วมท้นเหลือเฟือแล้วใช่ไหมล่ะส่วนหัวแถวนะครับแทบจะไม่ต้องลุ้นเลยวันนี้แข็งแกร่งมากครับก็คือเปโดรคอสตาแม้จะไม่ได้ออกสตาร์ทในตำแหน่ง pole pole ก็คือเจ้าบ้านเด็กถิ่นนะครับเชเลติโนวีเอติเนี่ยแต่เด็กถิ่นต้านไม่ไหวจริงๆครับรถออกอาการบ่อยมากดีนะครับไม่วิจัยกรวดคาบ้านนะเออยังยังโชคดีอยู่แล้วที่สำคัญอันดับสามตามมาห่างเกินไปนะครับทำให้ วีเอสตีเนี่ยอาจจะหลุดอาจจะสะดุดไปหลายครั้งแต่ก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าอลอนโซโลเปสคนที่เข้าอันดับสามเนี่ยก็ตามเขาอยู่ค่อนข้างไกลนะมีจังหวะที่ได้ลุ้นกับอคอสตาอยู่เป็นช่วงๆนะครับแต่รถของอคอสตานั้นนิ่งเหลือเกินรวมทั้งเจ้าตัวด้วยนะครับคือคันอื่นเนี่ยผมมองว่ามีปัญหากันหมดนะครับ อ่า grip ยางอะไรต่างๆเนี่ยมันดูมันจะลื่นๆไปนะฮะดูดูดูเหมือนจะไม่ราบเรียบแต่อาคอสตานี่แทบจะไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับไปกลางดู race pace เนี่ยโอ้โหเวลานี่โคตรนิ่งเลยหนึ่งสามหกนี่มาแทบจะทุกรอบเลยนะครับเว้นแต่เพียงรอบแรกเท่านั้นนะครับที่อาจจะตั้งหลักตั้งเนื้อตั้งตัวกันอยู่นะดังนั้นเปโดรคอสตาในตอนนี้คะแนนก็นำลิ้วไปก็น่าจะ สามสิบกว่าแต้มนะครับนำโทนี่อาโบริโนซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น home race ของอาโบริโนเหมือนกันนะครับในที่นี่นะฮะแต่อาโบริโนก็ถือว่าทำผลงานได้ ก็โอเคอยู่นะครับไม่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 ถือว่าสะดุดแต่สนามที่แล้วมันสะดุดไปเยอะเกินไงส่วนหัวแถวอีกคนหนึ่งนะครับที่วันนี้บ้งเหลือเกินก็คือเจคดิกสันหมายเลขเก้าสิบหก ก็ qualify มาไม่ดีนะครับแล้วก็ใน race การแข่งขันก็จะถามว่าไม่ดีมันก็ไม่เชิงหรอกเพราะว่ามันแซงกันยากนะครับในที่นี่นะเจคดิกสันก็อันดับไม่ได้พัฒนาอะไรนะครับตอนนี้ก็แม้จะอยู่ในกลุ่ม top สาม top สี่หัวแถวอยู่แต่ก็โดนอคอสตาเนี่ยทิ้งไปไกลแล้วพอสมควรนะฮะในส่วนของ โมโต ทรี นั้นโอ้โหมันหยดติ๋งๆแต่มันมันกว่ารุ่นอื่นนะครับแต่ต้องยอมรับว่าในที่นี่มันเราไม่ได้เห็นการแซงที่แบบว่าอาจจะสนุก หมายถึงว่าบี้กันหนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันผมมองว่าโดยพื้นฐานแล้วมันมันมันแซงกันยากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยแต่นะครับเกมก็มาเปลี่ยนเกมก็มาตัดสินแค่ในช่วงท้ายๆเหมือนเดิมนะฮะเออเมื่อหมายเลขแปดสิบนะครับอ่า <coughs> อลอนโซนะครับ ดาวิดอลอนโซสามารถชนะการแข่งขันได้โอ้โหทีมแก๊สแก๊สนี่ก็คือชนะเบิ้ลไปแล้วนะครับในสนามที่ผ่านมาก็ชนะทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางพอมาในที่นี่ก็ชนะรุ่นเล็กไว้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นความยอดเยี่ยมของพวกเขาสะกดรอยมาเป็นตาอยู่คนที่คว้าโพก็คือเจ้าเมียมาเซียเนี่ยนะครับก็คือออกนำมายาวตั้งห้ารอบหกรอบหลังจากนั้นก็เจอ เค ที เอ็ม ประกบคู่นะครับสุดท้ายแต่ก็ดีนะครับที่เจ้าเมียมาเซียก็ไม่หลุดโพเดียมนะครับยังยังคงมีโพเดียมอยู่เดนิสออนชูนะครับก็ยังคงร้อนแรงนะครับเป็นนักแข่งที่เป็นตัวสร้างสีสันให้กับรุ่นนี้พอสมควรล่ะเพราะว่าเขานั้นมักจะมีอะไรที่แบบคือถ้าถ้าดีก็คือดีจนแบบว่าเฮ้ยมาได้ยังไงวะหรือจังหวะจะพลาดก็พลาดไปแบบน่าเสียดายอย่างเมื่อวานนี่ควรจะชนะแบบใสๆเนี่ยแล้วอยู่ๆนะครับก็บานออกไปนะครับได้จังหวะที่เจ้าเมียมาเซียก็เลยเห็นช่องก็เลยบีบเข้าไปนะครับกระชับพื้นที่ในอีกแค่ไม่กี่โค้งเนี่ยจนสุดท้ายทั้งคู่ก็บานออกไปคนที่เป็นตาอยู่ก็คือดาวิดอลอนโซเนี่ยนะครับสะกดรอยมาไม่ห่างเท่าไหร่เรียบร้อยเลยนะครับแซงปาดหน้าไปนะครับถือว่าโอ้โหปิดจ็อบในแค่ ไม่นานนะฮะถือว่าหมดสิทธิ์ในการแก้ตัวเลย เอานะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องราวรวบรัดตัดตอนนำมาฝากนำมาเล่านะครับแต่ประเด็นที่ เป็นเรื่องต่างๆที่มันน่าสนใจนะครับ feedback จากนักแข่งจากทีมจากอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะเก็บมาเล่าในคลิปต่อๆไปหรือในงานเขียนในอะไรกันนะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับคืนนี้ก็ขออย่าให้น้องฝนมานะฮะเราจะได้คุยกันยาวๆหน่อยในการไลฟ์สดใช่ไหมรวมถึงขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่สนับสนุนนะฮะเรื่องของการเข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ที่ผม ฝากลิงก์ฝากอะไรกันเอาไว้นะครับก็เป็นสินค้าที่ทุกท่านสามารถที่จะ เลือกเข้าไปได้นะครับเป็นสินค้าที่ทั้งเรื่องราวของ การสินค้าที่เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับของใช้ในบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเวลาคลิกเข้าไปทุกท่านจะได้เห็นนะครับว่า รีวิวค่อนข้างที่จะเยอะ อ่าล่ะรีวิวเยอะแล้วก็ยอดขายเยอะผมจะเน้นอยู่สองอย่างนะครับคือเน้นว่าเอายอดขายคนซื้อเยอะกับรีวิวที่ให้ดาวเยอะถ้าเกิดว่า ราคาต่อให้มันถูกนะครับแต่คนไม่ซื้อเลยรีวิวไม่ดีเลยเนี่ยผมก็ไม่เอามานะครับทุกคนดังนั้นก็คือให้เข้าใจตรงกันว่าผมเนี่ยคัดมาเต็มที่แล้วนะครับว่าเพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆเนี่ยที่เป็นนักช็อปออนไลน์เนี่ยได้สินค้าที่โอเคที่สุดบางสิ่งบางอย่างผมก็ซื้อมาใช้เองนะครับทุกคนดังนั้นก็นั่นคือช่องทางหนึ่งที่จะสนับสนุนผมนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อของซื้ออะไรอยู่แล้วเนี่ยก็จิ้มคลิกเข้าไปใน Lazada ใน Shopee ปลอดปลอดภัยนะครับย้ำนะครับปลอดภัยไม่มีโกงไม่มีอะไรแน่นอนอาจจะไม่เหมือนซื้อใน Facebook ในอะไรนะลาไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ